นี่กาแฟอีกจอกหนึ่งเนาะ โฟเจอร์ไง น้ำตาล น้ำผึ้ง เฮเซลนัทครีม ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วนะครับ นี่ไง จอกที่สอง เข้มข้น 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 เพื่อนๆ มาดู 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 เฮ้ย มอดไว้ก่อน นอง นอง นองเยอะ <laughs> นี่ไง เดี๋ยว เอ้ย กี่โมงแล้ว 3 โมง 19 โอ้ หลานสาว หลานสาวมีล่านะ สบายดี สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ <coughs> สบายดีค่ะเนาะ โอเค เพื่อนๆ แล้วมาทาน เราจะบอกโยงเหิงสรรพคุณว่ามีอะไรดียังไง มาอยู่อเมริกาแต่ 1979 เดี๋ยวนี้ก็จะกลับลาวแล้ว จะกลับไทยแล้ว คิดถึงบ้านจัง เราอยู่นานไปก็ไม่ได้เคยลืมบ้านเรานะครับ <coughs> อยู่ถิ่นใดจะงามเหมือนบ้านเฮา ใช่ละบ่ ภูมิลำเนาป่าเขาไพพนา Yep, that's right. ร้องเพลงให้ฟังแต่เช้าเลยวันนี้ เอ้ย เพิ่งตื่น เป็นหวัดด้วย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทั้งหลาย ที่มาดูแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ <coughs> ขอบคุณเพื่อนกันยาวเลย และผมก็จะไปสนับสนุนให้กำลังใจทุกคนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ กราบงามๆ นะครับ <laughs> ดื่มเข้าไปแล้วกัน ร้อนท้องเลยเด้ <laughs> ยาดีเด้ หวานเป็นลม ขมเป็นยานะครับ โกญจนาท โกญจนาทให้เสียงเป็นภาษาอีสานนครพนม <laughs> เพราะว่าผมคนนครพนม ท่าแขก ท่าอุเทน ญ้อ มีเชื้อสายญ้อนิดหนึ่ง Now FC รู้แล้ว ไทยกับลาวก็พี่น้องกัน <laughs> คือໝູ່ຂ້ອຍເນາະ ອັນນ່າ ມັນກິນນຳຕອນຢູ່ເມືອງລາວເນາະ ກິນຕອນທຳອິດນະ ນອນຫົວແປຫົວແປດ <laughs> ເພາະວ່າມັນມີທາດເຫຼົ້າ 10% ເດ້. ຢານີ້ຢາດີ ຢາປັບຮ່າງກາຍນະ ແບບ increase your immune system ປັບສົມດຸນເນາະ ຄວາມໄທ ພາສາໄທກໍຈະເວົ້າ. ແລ້ວກໍຢານີ້ມີແອລກໍຮໍ 10% ຄວນໃຊ້ດ້ວຍຄວາມລະມັດລະວັງ. ยาแผนโบราณ ดี ปรับสมดุล แล้วก็ดี ดีสารพัดดีนะ ลองเบิ่ง ลองดูนะครับ ลองดู ลองดู นี่ ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน หมายความว่าอะไร <laughs> หมายความว่าหยุดทิดหนึ่ง แล้วก็ start back 2 weeks later. Is that what it is? ไม่รู้ว่ะ แต่รู้ๆ นี่ว่าดี นี่ดี ເຂົ້າໄປເບິ່ງເດີ ເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ YouTube ว่ายายงเฮงนี่สรรพคุณมันเป็นอะไร เป็นยังไง ความดีของยาทำอะไรบ้าง เข้าไปดูอยู่ที่ YouTube เด้ ผมจะ leave link down below โอเค จะปะลิงก์ไว้ แล้วก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນຢາສະໝຸນໄພ ອັນແຜນໂບລານ ຢາໄທເນາະ ຢາໄທຈີນ ສັ່ງມາແຕ່ຈີນພຸ້ນເດ້ນີ້ ຈີນໄທ ສັ່ງມາແຕ່ເມືອງໄທເນາະ ຢານີ້ຈີນໄທເຮັດ ແຜນໂບລານຈີນໄທວ່າຊັ້ນຊະ. ມາເດີ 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 ເອົາຈັກເປັກເນາະ ເອົາຈັກອັນນ່າ ຊັອດໜຶ່ງ. ມາ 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 ຕ້ອງກິນນ້ຳ ແລ້ວກໍກິນກາເຟສຳລັບຂ້ອຍນີ້. <coughs> ມາເດີ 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 ມາເດີ. สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เพิ่งตื่น สวัสดีวันพุธ <coughs> นะครับ กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว เฮ้ย ดูสิ ดูสิ 3 โมง 6 นาที ตอนกลางวัน ตอนกลางวัน <coughs> นอนดึกทุกคืน นอนตี 5 <laughs> โอเค มาเอาสมุนไพรยงเฮง ยาแผนโบราณด้วยกันนะครับ เป๊กหนึ่ง ตื่นมาก็ต้องกินน้ำ นี่ไง ต้องกินน้ำทุกเช้า ก่อนทานอะไรต้องกินน้ำนะครับ มันฟลัช มันปรับสมดุล สองมาก็ดื่มยงเฮง นี่ไง เป๊กหนึ่ง ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ โอเค นี่ ยาน้ำสมุนไพร <coughs> แผนโบราณ สั่งตรงมาแต่ที่เมืองไทยเลย ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้ว่าอะไร กดเข้าไปดูนะ อยู่ YouTube ยาสมุนไพรนี้ดีนะครับ ลองดู ลองดู อันนี้ก็ดื่มกาแฟ โอเคนะเพื่อนๆ มาทานด้วยกัน อาเมน มาดื่มด้วยกันนะ อู้ <coughs> หวานดี หวานดี <coughs> อัดไว้ นี่ไง เอ้ย ถ้าดื่มมาได้ off and on เนาะ off and on มาได้สอง no สี่ 3 ปี บางทีก็ไม่ดื่มตลอดหรอก แบบว่า หมายความว่า skip a day ดื่มวันจันทร์ มาดื่มวันคาร อย่างนั้นนะ ถ้าดื่มตลอดก็ไม่ดี เพราะมันมีธาตุเหล้า มันมีธาตุเหล้า 10% บามื้อดื่ม <laughs> skip a day สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นไม่รู้ โอเค cheers รักษาสุขภาพนะเพื่อนๆ โควิด-19 นี่ก็ไปหนีไกลๆ นะครับ คิดถึงบ้านเหลือเกิน